มีปลานำเด้
ใส่แล้วกันครับผม
ปลาทอด
มาครับมา
ยามหาซื้อกินยากยากผักหนอก ใบบัวบกจ้ะพี่น้อง มะระจ้ะพี่น้องจ๋ามะระกับซุปบักหมี่ <laughs>
อืม
ยังไงวะบักมี่บักหมี่อยู่ โอ้
อืม
มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ย่าซุปบัก <laughs> ซุปบักหมี่ว่าซั่น ซุปหน่อไม้จ้าซุปหน่อไม้ให้กินจ้าพี่น้องจ้าอู้จะแซ่บ
ซุปหน่อไม้
ความเบิดหม้อเลยเด้อจ้า
โอ้น้ำลายแตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาค่ะพี่น้องคะมากินซุปหน่อไม้นำกันจ้าพี่น้องแม่ย่าเฮ็ดให้หม้อบักใหญ่จ้าพี่น้องจ๋าคิดอยาก
มามาพี่น้องมามา แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามามา
ว่าแต่บอกว่าอยากอะ เลาเฮ็ดให้กินเลย
โอ้มาหย่องขึ้นเถอะเนาะ
<laughs> ย่องตัว
นอนนอนฟังอยู่พี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
ย่องตัวแล้วสิได้เฮ็ดให้กินอีกเนาะ
โอ้มามาเข้ามา
มีปลานำเด้
แซ่บๆกันครับผม พุ่นนะ
ปลาทอด
อืม
อิหยังล่ะคืออึกโลด มาจ้าแซ่บๆนำกัน
ครับ
แจ่ว แจ่วจ้ะพี่น้อง จำแจ่วหญิงเป็ดคือเก่าจ้ะ ปลาเอาไหม คนละตัว
อืม จำเจ้าพี่น้อง เลือดแสบไปดีพี่น้อง มาครับมา อืม ข้างนอกแล้วก็มาให้ อยู่หน้าบ้านเพิ่นปลูก บอกแข่งอยู่หลังบ้านพี่น้อง
เอามาใช้เกาะ
มาปลูกหน้าบ้านอืม
ปลูกบ่ อุ้ยแม่บ่ ป๊าดงามแท้ แม่นวลบ่หูเลยนี่ ถ้าเราหูเราบอกให้แม่อัน เอามาให้เลยนี่ ยามหาซื้อกินยากยากผักหนอก ใบบัวบกจ้ะพี่น้อง
ครับ
อืม อืม
อืม
หืม
หยัง คันคอบ่
อืม
หอมอันนี้ผักหนอกบ้านเขาหอม
อืม
แม่ยาคนจัดให้ ผักแป้น สด
ผักแบบ อยากหอมช่วงเขาเบิดแล้วบอกคือ หืม
ลอง ปลูกสุอย่างหรือกินสุอย่างเนาะอ้วน
อืม
ผมมามักพี่น้องกับน้องเบียร์ เสียบ
ย่านปลาใหม่ว่าบ่กินจะค่ำ
กินได้คำหนึ่ง ไหมดิ
อืม บ่มีดอก
พอดี
มาหาเว้า เคยตัวบอกให้ เป็นจั่งใด
เบิ่ง
บ่ได้กินอีกจักเทื่อ
ตามนั้นพี่น้องตามระเบียบ
มาละจ้าพี่น้องจ๋ามาละกับซุปบักหมี่ อืม
ครับ
หืม
ซุปหน่อไม้
ว่าซุปบักหมี่
อืม อืม
แม่นวะบักมี่บักมี่อยู่
อืม เสียเครดิตเพจเบิดดูดิ
อืม เอ้า ได้ดีที่แสบวะ
หืม
ปกติเบนไม่กินไม่ชอบ มันไม่มีรสชาติ
มันจืดป่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยหวาน หวานมาก หวานดี
อืม หมูแซ่บเนาะเบิดด้วยดิ
<coughs> ใจเย็น
อืม
น้องใจยังไม่ได้กิน
อาจารย์จะได้กินป่ะ
จ้า มากินไหม มากินเบิร์ดเด้
โอ้
<laughs> เบิร์ดหมอได้ลูก ลุงเจ้าแห่งไซนะครับยังไงเอา
สวัสดีค่ะ
เอา แสกเลย
โอ้โห
หมอใหญ่ๆอะ
สิเบิร์ดล่ะ
สิเบิร์ดละเจ้าว่าสิเบิร์ดละไป
อืม
อืมจ้ะ โอ้โห
ของดีพี่น้องของดี
อืม
น้องจ้าหานิ้ว
เหรอ
เรียแร่ดิดเนี่ยอ่ะ
อืม มันก็ดี
เจ้า
อืม
โอ้ยแสบเนาะ
ครับ
หมอง่ายๆน่ะนะ
อืม
เนาะทำนี่น่ะนะ
เนื้อจะหลอบก่อนเจ้าก็ลุงสองคนกินเนี่ยสิเบิดหมอ กินสองคนน่ะ
แสดงว่ายายเห็ดหน่อย
หลายอยู่เด้ แต่ว่ายายแบ่งไปกินแล้วก็ตา แซ่บจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
อืม
แซ่บพี่น้องโอ้สุดยอดเลย อืม
อืมอืมเป๊ะปะ
อืมอันนี้ก็เครียดออกเครียดออกเนี่ย
อืม
โต๊ะเลยพี่น้อง
อืม
มีแต่พูดหน่อย
กลับมาแดกกัน
จำเนื้อของแซ่บ
หืม
จำเนื้อของแซ่บ เจียวบอกเรื่องเอาลูโดดมาตัว
แจ่วปลาร้า ไม่ใช่แจ่วบอง
อืม
บางคนเกินเจียวบอก
หืม
ใส่ปลาแดกเนาะเจียวปลาร้าแหละ สารบ้านเฮา เอาเจียวปลาแดกคือเจียวปลาร้าเจียวบองมันเป็นแตกต่างกันจังไดพี่น้อง ผมมันว่าคือกันเบิด
แจ่วบองก็ใส่พวกข่าแม่นบ่แม่ อืม อันนี้บ่ได้ใส่ข่าเด้
ครับ
อืม
แซ่บอีหลี
แซ่บคัก
มาจากสดอืม
มาใหญ่ฮะ
อืม
บ่สะใจมัน
ปลาชอบขอบแซ่บๆจ้ะ บ่ใหม่ แซ่บ
บ่เค็ม อีหลี นะ
อืม
ไม่บ่
อืม
ลองมาใหม่เบิ่งติ
ลุงยังบ่กล้าว่า
อืม
สดมันจังสะใจจัง
ครับ ปาด แซ่บอีหลีพี่น้อง เนี่ยอะไรหน่อยโพดนี่
อยากกินเนาะบ่แม่นคนกิน
มะระถนนอ่อนมันบ่ขมเนาะ
อืม
จิ้มมาเลย
อืม
เสียบของเสียบบ้านเฮา
บู๊
จากคอบเบอร์เลอร์
บ่แซ่บ
ครับหรือบ่อยู่
อืม
ก็จีมึงมึงเถอะ
อิ่มละ
มันแซ่บบ่ ไปแล้วพี่น้อง จ้า
มาจ้ะ แสดงว่า กินหยังมาแล้วเนี่ย
ไม่หลุดเนาะ
ปกติมันสิบอกว่าอิ่ม
ต้องมือเบื้องของคลิปกะ กินจับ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 
มันกินก๋วยเตี๋ยวมามันบ่ว่าแล้ว ฮะ กินมาม่าพร้อม ปาด
จับปะ
แซ่บคักจ้ะพี่น้อง
บักม่วงตุ้ยพี่น้อง
อยู่แล้ว
เจ้าตก
เล่ม มันแสบเนาะ เบิดเกลี้ยงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ